โอเคครับ สวัสดีครับอับดุลครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พูดถึงเกมนิดนึงวันนี้ชนะทางสยามด้วยที่เป็นหัวตารางเป็นไงบ้าง
ก็ วันนี้เจอสยามก็เกมดีอยู่ สยามเขามีทีมดีด้วย เราเตรียมทีมพร้อมเพื่อไปตามผลงานดีที่สนามสยาม ก็วันนี้เรา
อืม
โชคดีด้วยเราได้ประตูเร็ว แล้วก็ เราเล่น ต่อไปเราเล่นง่าย
อืม
เราได้ประตูแรกก่อน10 นาที
อืม
แล้วก็ตามเกมแบบง่ายของเรา
อืม
อื
อ่ะ
ม
พูดถึงตัวผู้เล่นนิดนึง ปีนี้เห็นว่าอยากจะพาทีมไปแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกให้ได้
ครับ
ตอนนี้ทีมเป็นไงบ้าง
ก็ตอนนี้ทีมนนทบุรีตอนนี้โอเคอยู่ เด็กเริ่มเข้าใจ ระบบที่อับดุลสอน เด็กเริ่มมั่นใจเด็กทุกคนมุ่งมั่นอยู่ตอนนี้ ผมคิดว่าเรามีนักเตะที่ดีๆ อาจจะเด็กนักเตะดีก็เขาเข้าใจระบบที่เราอยากได้แทคติกทุกอย่าง ผมคิดว่าเรามีโอกาสที่ไปไกลได้
อืม
อืม
แล้วแมตช์ถัดไปนี่จะไปเจอกับทีมอะไรคะ
เรามีเอฟเอคัพ
อืม
เราเจอราชประชา
อ่าค่ะ
อืม จะมีการ rotation ไหมครับ
วัน อะไรนะ
จะมีการ rotation ผู้เล่นไหมครับ
มีการ rotation อยู่แล้วผมทีมเราไม่มีเรามีแค่นั้นแต่25 คนทั้งหมดรวมประตูด้วย
อืม
ก็ เรา rotation ทุกแมตช์แล้วเรามีกับเราเล่นเรโวกับแล้วก็เอฟกับแล้วก็ลีก
โอ้โหเยอะ
ยังไงเราต้อง rotation เพื่อเด็กทุกคนได้โอกาสเล่น แล้วก็ บางคนที่เล่นเยอะได้โอกาสพักผ่อนด้วย
อ
อืืม
มอ่ะสุดท้ายท้ายที่สุดครับ
ครับ
ฝากถึงแฟนบอลนิดนึงครับ
ครับ ครับ อะไรนะ
เอางี้ ดูเรื่องของตารางนิดนึงตารางตอนนี้ทีมเนี่ยใกล้เคียงกับโซนข้างบนมากกดดันมากน้อยแค่ไหน
ก็
แพ้แบบ pressure
เป้าหมายของอับดุลอะเป้าหมายของอับดุล ก่อนจบฤดูกาลนี้เราต้องเป็นอันดับแรกหรืออันดับสองเพื่อเราไปแชมเปี้ยนส์ลีกได้
อืม
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ เราไม่มองคนอยู่ข้างหลัง เราไม่มองคนอยู่ข้างบน เรามองเราก่อน
อืม
ทุกแมตช์เป็นสำคัญที่สุดของอับดุลทุกแมตช์ทุกอาทิตย์เป็นสำคัญของอับดุล
อืม อ
อื
ถ้าเรา
ืม
ม
ชนะเยอะอาจจะเราเป็นอันดับแรกได้ เราไม่ต้องมองข้างบนแล้วก็โดนกดดันกดดันเราเองไม่ใช่
อืม
เรามองแมตช์แมตช์ต่อแมตช์
อืม
ครับผม
ค่ะ
อืมอ่ะ ฝากถึงแฟนบอลนิดนึง Say to supporter
อะไรนะครับ
ฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับ Say to supporter นิดนึง
โอเคก็ ผมอยากได้ แฟนบอลของนนทบุรีเขาเชียร์เรา แล้วก็ไปเชียร์ตลอดเวลาถ้ามีสนามที่แบบเข้าได้ คนเชียร์เข้าได้เขา follow เราตลอดเลยก็ เราเล่นเพื่อเราเราเล่นเพื่อเขาด้วยเราเล่นเพื่อจังหวัดนนทบุรีเราเล่นเพื่อ ทุกคนที่เชียร์นนทบุรีเราเต็มที่ตลอดเลย
โอเคครับขอให้โชคดีครับอับดุลครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ